ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับวันนี้ก็ได้จะมาพูดถึงตัว ลงพื้นที่นะครับไปดูปัญหาแล้วก็วิเคราะห์วินิจฉัยของชุมชนนะครับที่ทำรวมกลุ่มเป็นกันเป็นลักษณะวิสาหกิจชุมชนนะครับวันนี้เราไปที่ตัวของวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปหมู่14นะครับ ลักษณะตัว ผลิตภัณฑ์ของ การแปรรูปของกลุ่มแปรรูปหมู่14นี่เป็นตัวข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบที่ทำมาจากตัวเห็ดนะครับเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดนางฟ้านะครับเป็นเห็ดสมุนไพรนะครับที่ทางกลุ่มชุมชนเนี่ยปลูกเอง นะครับโดยมีขั้นตอนการขึ้นรูปนะครับแล้วก็ทำข้าวเกรียบออกมานะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอดุลวิเชียรชัย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปหมู่14นะครับก็ที่ วิสาหกิจของเรานะครับก็ทำในเรื่องของขบวนการแปรรูปเกี่ยวกับการทำข้าวเกรียบเห็ดสมุนไพรนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการตากข้าวเกรียบเห็ดด้วยปัญหาก็คือตอนนี้ระบบการตากเนี่ยโรงเรือนของเราเนี่ยมันยังขาดในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็เทคโนโลยีที่เข้ามาเสริมในเรื่องของการแปรรูปก็อยากจะให้ขบวนการการตากข้าวเกรียบเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับก็อยากจะได้ในเรื่องของ ตัว เทคโนโลยีในเรื่องของการตากครับการอบที่ได้มาตรฐานแล้วก็พร้อมที่จะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปสู่สากลได้ครับ
แต่ทว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของกลุ่มชุมชนนี้นะครับไม่ใช่เป็นการผลิตนะครับแต่เป็นการ อบ ทำให้แห้งนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆทางชุมชนเนี่ยก็จะมี โดมตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อยู่นะครับก็ถือว่าให้ความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็อบได้แห้งนะครับ จนกระทั่งปัญหาก็คือจริงๆมันแห้งเกินไปมันร้อนนะครับมันร้อนคือพอมันร้อนข้างในมันร้อนมากเกินไปเนี่ยตอนอบเนี่ยนะครับทำให้เกิดการเสียหายเพราะว่าไม่สามารถที่จะพลิกแผ่นมาได้นะครับเพราะว่ามันร้อนมากในเวลาเราไปตากนะครับกลุ่มชุมชนเนี่ยก็จะไปตากนะครับ ในตะแกรงข้างในนะครับ ตากครั้งหนึ่งก็เป็นพันชิ้นนะครับซึ่งเวลาจะกลับเนี่ยก็จะเกิดปัญหามากนะครับเพราะว่าทำงานข้างนอก ทำงานข้างในในโรงเรือนนี่มันร้อนมากนะครับซึ่งจะเอาออกมาก็ไม่ได้เพราะมันตะแกรงนะครับตะแกรงที่เอาใส่เข้าไปเนี่ยไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับก็ไม่ใช่สะดวกนะครับ จึง เกิดปัญหาตรงนี้นะครับจริงๆได้เข้าไปพูดคุยเนี่ยนะครับทางกลุ่มชุมชนเนี่ยนะครับอยากจะ ให้ เขาเรียกว่าคิดค้นเทคโนโลยีนะครับหรือว่าคิดค้นสิ่งประดิษฐ์เพื่อจะช่วยในการ อบแห้งตัวนี้ให้แบบเขาเรียกว่าสะดวกยิ่งขึ้นนะครับคือสามารถที่จะกลับนะครับกับตัวแผ่นข้าวเกรียบเนี่ยนะครับได้นะครับพอถึงเวลาแห้งแล้วเขาก็จะได้สามารถกลับแล้วก็ตากอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับเพราะว่าตู้อบตอนนี้นะครับก็ ไม่สามารถที่จะอบแห้งให้ได้เท่ากันทั้งข้างหน้าข้างบนข้างล่างนะครับจึงจำเป็นที่ต้องเขาเรียกว่า พลิกนะครับพลิกให้ข้าวเกรียบได้มาโดนแดดอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เราก็ต้องเข้าไป พูดคุยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันกับทางชุมชนนะครับจึงคิดว่าตัวเทคโนโลยีที่จะสามารถที่จะเข้าไปช่วยตัวของชุมชนวิสาหกิจชุมชนนี้ได้ก็เป็นตัว ชุดเทคโนโลยีที่จะ เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สำหรับตาก แห้งของตัว ข้าวเกรียบนะครับที่สามารถที่จะ พลิกได้นะครับ ครับก็ในส่วนของชุมชนแปรรูปหมู่14นี้ก็คงจะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจตัวนี้นะครับที่จะ เอาเข้ามานะครับเพื่อจะพัฒนากับร่วมกับชุมชนต่อไปครับครับสวัสดีครับ